สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำทาร์ตกล้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีถ้วยทาร์ตกรอบสำเร็จรูป เนื้อมะพร้าวอ่อน นมสด กล้วยน้ำว้า และไข่ไก่นะคะ มาบดกล้วยน้ำว้ากันเลยนะคะ ใส่กล้วยน้ำว้าลงไป 125 กรัมค่ะ บดให้ละเอียดนะคะ กล้วยน้ำว้าที่ใช้นะคะ จะต้องเป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอมค่ะ จะได้มีรสชาติหวานโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ บดไปเรื่อยๆจนกล้วยน้ำว้าละเอียดค่ะ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไป1ฟองนะคะ ตามด้วยนมสด 50 ml ค่ะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนำมาตักใส่ถ้วยทาร์ตนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราใช้นะคะ 70 กรัมค่ะ เสร็จแล้วนะคะนำไปจัดใส่ถาดเพื่อนำไปอบค่ะนำมาอบที่อุณหภูมิ 150 องศา 30 นาทีค่ะ ทาร์ตกล้วยมะพร้าวอ่อนเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ